สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยาสาลิกพุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนชที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักกันดี
<laughs> เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ จาก Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบ
สวยสุขภาพดีแบบ top top ค่ะวันนี้หัวข้อของเรานะคะคุณผู้ชมคือ
top
หมอนรองกระดูกเสื่อมทำอย่างไร โอ้วันนี้มาในเรื่องสุขภาพเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ หมอนรองกระดูกเสื่อม จากสถิติการป่วยกลุ่มโรคกระดูกและกล้ามเนื้อจากการทำงานในระบบ Health Data Center หรือ HDC นะคะซึ่งพัฒนาโดยกระทรวงสาธารณสุขสะท้อนให้ทราบว่ากลุ่มผู้ที่เป็นโรคกระดูกหรือกล้ามเนื้อจากการทำงานเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพในวัยทำงาน ซึ่งพบอัตราการป่วยสูงขึ้นทุกปีค่ะ ทั้งนี้กลุ่มอาการของโรคกระดูกและกล้ามเนื้อจากการทำงานที่พบบ่อยในวัยทำงาน คืออาการปวดหลังระดับล่างเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบช่วงแถวแถว LN เนี่ยค่ะก็เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ การอักเสบของกล้ามเนื้อหรือการอักเสบของเอ็นกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและพังผืดการเจ็บป่วยส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของลูกจ้างอย่างมาก ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงคะว่า อาการเนี่ยที่เราเป็นอยู่บางทีมันเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาการของกระดูกทับเส้นหรือ หมอนรองกระดูกทับเส้นที่ประสาทเข้าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะดร.คะ
ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการที่กระดูกเรางอได้
ค่ะ
ตรงที่งอค่ะมันไม่มีกระดูก
เป็นวุ้นเป็นหมอนเรียกหมอ่นรองกระดูกอะค่ะเป็นวุ้น
ใช ค่ะ คือแนวกระดูกสันหลังของมนุษย์เราอ่ะก็จะเป็น กระดูกแล้วก็มีหมอนรองที่คั่นอยู่ในแต่ละชั้นค่ะในแต่ละข้อแต่ละข้อก็จะมีหมอนรองคั่นอยู่หน้าที่ของหมอนรองกระดูกก็คือเป็นช็อคอัพค่ะช่วยในการรับน้ำหนักของร่างกายเราก็เป็นตัวประคองไม่ให้กระดูกมาสีกันแล้วก็ทำให้เราเคลื่อนไหวได้เหมือนทำสะพานโค้งอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ยแม้จะมีชื่อว่าหมอนรองกระดูกจริงๆแล้วโครงสร้างไม่มีกระดูกค่ะมีแต่น้ำคอลลาเจนแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นโครงสร้างของหมอนรองก็เป็นกลุ่มโปรตีนค่ะ
เป็นกลุ่มโปรตีนค่ะก็ฟังตามคุณยุ้ยแล้วก็นึกถึงหมอน
ใช่ ใช่เหมือนหมอน
เหมือนหมอนนะคะรองก็จะทำให้ป้องกันการเจ็บของเราหรือทำอะไรได้ดีขึ้นนะเวลาเรามีปัญหาเช่นน้ำหนักเรามากคืออ้วนมาก
มันก็จะยุบค่ะถ้าเราอ้วนมากมันจะยุบยุบแล้วมันก็จะสีกันกระดูกก็จะสีกันเราก็จะเจ็บ
ค่ะมันยุบนะ ค่ะ ค่ะทีนี้พออย่างน้ำหนักมากๆเนี่ยจะเห็นภาพชัดนะคะว่าพอน้ำหนักมากเนี่ยหมอนรองกระดูกก็ถูกบี้ลงไปมากๆอย่างเงี้ยมันปลิ้นค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
มันปลิ้นออกไปแล้วพอมันไปกระทบกับเส้นประสาทมันปลิ้นไปกระทบเส้นประสาทมันก็เจ็บค่ะเจ็บปวดค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะมันอาจจะเกิดจากน้ำหนักเกิดจากการยกของผิดท่าที่แบบก้มโค้งเป็นตัวยูไป
อ๋อแล้วไปบี้มันอะนะคะ
หรือไม่เราก็เอี้ยวตัวแรงๆเหมือนกับขับรถอยู่แล้วเราเอี้ยวบิดไปเอาของด้านหลังอะค่ะ
โอ้โหเข้าโรงพยาบาลเลยเคย
อันนั้นก็ปลิ้นได้อันนั้นก็ปลิ้นได้ไปท่านั้นเลยค่ะ
นะคะ <laughs> อย่าพยายามทำนะคะแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
มีคนไปโรงพยาบาลเพราะว่าก้มเก็บเหรียญบาท
อ๋อ
คือก้มแล้วแบบอยู่เป็นตัวยูแล้วไปอย่างนั้นเหมือนกัน
ไปอย่างนั้นเลยเพราะว่าเจ็บมากไม่สามารถถ้าเงยขึ้นมาเจ็บมากปวดมากใช่ไหมคะต้องไปอย่างนั้น
ไม่รู้อะ พอดีไปทำงานโรงพยาบาลแล้วแบบยูก็บอกอย่าก้มเก็บเหรียญบาทแบบนี้ให้ย่ออะไรเงี้ยก็ขำๆแบบก็ไม่ได้ขำหรอกแต่ก็คุยกันกับพวกอยู่ในห้องยาด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็อาการที่เราสงสัยค่ะเรื่องการทับเส้นหรือว่าปลิ้นไปชนเนี่ยก็คืออาการเสียวชาแปลบอ่อนแรงแปลบจากบริเวณที่มันเป็นนะคะลงไปถึงตาตุ่มเราเลยบางทีก็เป็นสองข้างบางทีก็เป็นข้างเดียว
ฟังแล้วแพลบไปด้วย
บางคนชาแล้วแบบเดินๆแล้วขาพับไปเลยค่ะ
ล้มเลยนะคะบางคนล้มเลยเจ็บสะโพกอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วสูงอายุค่ะก็ต้องควรระวังมากๆเพราะเราจะพบบ่อยๆเลยอะค่ะคือล้มสะโพกหักอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยหรือข้อมือ
ใช่
นะคะอะไรอย่างนี้ก็ด้วยทีนี้ หมอนรองกระดูกเนี่ยเราจะทำยังไงให้หมอนรองกระดูกของเราแข็งแรง
คือยุ้ยมองว่าชาน่ากลัวคือมันไปชนเส้นประสาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยก็จะแนะนำให้หนึ่งพบแพทย์ค่ะ
ช้าน่ากลัว
คือหมอเขาก็จะไปตรวจทำ MRI ทำกายภาพนู่นนี่นั่น แล้วบางครั้งหมอก็จะแนะนำไปถึงการผ่าตัดแต่ว่าในทางแพทย์ทางเลือกหรือแพทย์ทางร่วมเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นหรือแม้กระทั่งคนไข้ หมอบอกว่าไปกายภาพนู่นนี่ยุ้ยก็จะแนะนำให้เขาไปใส่เอาที่รัดเอวอะค่ะที่มีสภาพแข็งพอสมควรที่ยึดได้เหมือนเฝือก ยุ้ยจะให้ใส่ไว้24ชั่วโมงแล้วก็ถอดออกเฉพาะอาบน้ำกับนอนแล้วจริงๆ3เดือนเนี่ยหมอนรองกระดูกจะเคลื่อนกลับที่เดิมอันนี้เป็นทฤษฎีของอเมริกานะคะในสมัยที่เขาบอกว่าเฮ้ยการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยมันแพงเขาก็เป็นที่รัดเอาไว้อะค่ะเหมือนกับใส่เฝือก
ถามเราเข้ามาได้ใช่ไหมคะถามได้เนาะค่ะ
ก็จะถามก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วยุ้ยก็ให้กิน สูตรสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งเป็นส่วนประกอบเดียวกับข้อต่อของมนุษย์ค่ะก็เลยแนะนำว่านอกจากรัดให้แบบ ซื้อเหมือนกับเฝือกอ่อนมารัดแล้วเนี่ย ที่มันเป็นบริเวณเอวเนี่ย ก็ให้กินสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามยุ้ยใช้สูตรนี้เลยพรีเมียมมากก็คือ สารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามบวกกับคอลลาเจน type 2 จากกระดูกสันอกไก่ค่ะ
ได้ยินผิดหรือเปล่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อน
กระดูกอ่อนใช่
ข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามจริงๆแล้วปลาฉลามเนี่ยเขาเป็นแทบจะเหมือนเป็นกระดูกอ่อนทั้งตัวนะคะแต่เราไปเลือกเอาเฉพาะ
ใช่ ค่ะ
ข้อมัน
เลือกเฉพาะวุ้นใช่
วุ้นในข้อ วุ้นในข้อมานะคะ
เดี๋ยวจะให้อินเสิร์ตใบวิเคราะห์ด้วยว่ามีสารสำคัญอยู่
โอ้
98% ในขณะที่
คุณยุ้ยช่วยอธิบายทีนะคะแล้ว ก็การร่วมบำบัด
ก็
ทำให้หมอนรองกระดูกที่เสื่อมแล้วกลับฟื้นขึ้นมาได้มันทำได้ไหมคะค่ะ
คือมันเริ่มจากว่าเราต้องการอะไรก็คือเราต้องการให้วุ้นเราเพิ่มเนาะอันดับแรก
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องการให้ปลิ้นเราถึงต้องตรึงมันไว้แล้วเราจะต้องซ่อมมันใช่ป่ะคราวนี้ปลาฉลามนะเป็นปลาที่ว่ายน้ำสวยที่สุดในโลกค่ะ มันจะแบบพลิ้วมากเพราะกระดูกทั้งตัวของปลาฉลามไม่มีกระดูกแข็งเลย
เพราะ
แล้วมันทำให้บริษัททั่วโลกเนี่ยเขาเข้าใจตรงนี้เขาก็เลยเอากระดูกปลาฉลามมาป่นซึ่งมันจะมีแคลเซียมเยอะแต่ว่ายุ้ยดูแล้วอ่ะยุ้ยต้องการแค่วุ้นในข้อต่อค่ะก็เลยสั่งจากญี่ปุ่นเป็นวุ้นในข้อต่ออย่างเดียวเลย
ซึ่งมันก็จะลงทุนมากนะคะแต่เรา
ใช่ แต่เราคิดว่าเราอยากเหมือนกับถ้าเราเป็นคนกินเราก็อยากกินอย่างนี้
บอกแล้ว เราก็อยากกินเพื่อ
ใช่
ให้ได้ผลจริงๆนะคะด้วยรักและห่วงใยจริงๆนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ ในสารสกัดข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามมีองค์ประกอบเดียวกับข้อต่อของมนุษย์และยังมีสารที่เรียกว่าคอนโดรอิตินซัลเฟตจำนวนมากค่ะทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำหรือว่าเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของนวมเพื่อเพิ่มนวมป้องกันการเสียดสีของปลายกระดูก2ท่อนพี่เปิ้ลการแพทย์แผนตะวันตกโดยเฉพาะในยุโรปกับอเมริกามีการใช้คอนโดรอิตินซัลเฟตอย่างกว้างขวางในการป้องกันแล้วก็รักษาคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยอาการข้อเสื่อมเข่าเสื่อมรวมทั้งชะลอการเสื่อม ในกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ย มีสารตัวนี้มากและมีสารอื่นด้วยที่ไปยับยั้งการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยก็เลยลดอาการอักเสบบริเวณที่ข้อเสื่อมได้ด้วย
ค่ะเราภาคภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าในสูตรนี้ยังผสมคอลลาเจน Type 2 นะคะที่เป็นกระดูกสันอกไก่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งเป็นสูตรพรีเมียมของไทยทำเลยนะคะที่ซ่อมข้อต่อของกระดูกได้เลยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะไทยทำจะมีกระดูกอ่อนปลาฉลาม2สูตรสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามอย่างเดียวซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมพอตอนหลังเรามาเริ่มรู้เรื่องของกระดูกสันอกไก่สูตรพรีเมียมก็เลยผสมกระดูกสันอกไก่ไปด้วยเพราะว่า คอลลาเจน type 2 มีงานวิจัยลดอาการปวดข้อช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อต่อดีขึ้นลดอาการอักเสบและสึกกร่อนของข้อกระตุ้นการซ่อมแซมและกระตุ้นการสร้างข้อต่อใหม่ค่ะยุ้ยคิดว่าถ้าเรามีปัญหาเนี่ยสูตรนี้จะช่วยได้อย่างดีและยังมีอีกตัวหนึ่งหลังเบรกที่มีงานวิจัยลดปวดได้ดีมาก
ค่ะเดี๋ยวหลังเบรกก็ค่อยว่ากันนะคะจากดร.ว่าคอลลาดีน Type 2 นะคะ
ใช่ ปลาฉลามบวกสันอกไก่
ปลาฉลามบวกกับสันอกไก่นะคะผสมคอลลาเจน
ใน สูตรเดียวกัน
Type 2 จากสันอกไก่นะคะคุณผู้ชมวันนี้มีโปรโมชั่นค่ะ1กระปุก30 แคปซูลเนี่ยค่ะ 1,350 บาทนะคะหากคุณผู้ชมสนใจถามเราเข้ามาได้เลยทาง Line at Top Shopping เบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่ดร.ค้างเอาไว้สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อาจมีอาการปวดหลัง สะโพก และปวดร้าวลงขาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง หรือมีอาการชา หรืออ่อนแรงของขา หรือปลายเท้าร่วมด้วยได้ ปัจจัยเสี่ยงคือ การยกของหนัก น้ำหนักตัวมากเกินไป การบิดตัวหรือก้มหลังอย่างรวดเร็วและรุนแรง รวมถึงการสูบบุหรี่